ต้องเปิดโหมดนี้ตลอด เปิดโหมดให้ประหยัดพลังงานเพราะว่าแบตมันก็เหลือไม่
ก็ปิด AirDrop ปิด Wi-Fi ปิดบลูทูธ
โทรศัพท์
โทรศัพท์ไม่มีกระเป๋า
ข่าว
เครื่อง สิบเจ็ด
ใช้เครือข่ายอะไร
ใช้
ของโทรศัพท์คันนี้เครือข่ายไม่ดีเลย เครื่องขวา เครื่องซ้ายได้อยู่ สวัสดีทุกคนนะครับ มีพี่คณิง มีพี่แอนอรดี แล้วก็มีพี่นกพงศกรนะครับผม
ได้หน่อย แล้วทำไมจมูกเหมือนเขาเลยเนี่ยจมูกเป็นแผลเหมือนกันเลย จมูกไปโดนอะไรมา ไม่ ไม่ยอมบอก เหมือนกันเลยไม่ยอมบอกเลย
อะไรดี
เนี่ยหันหลัง
ก็ยืนเลย
ว่าเป็นหยังว่าเป็นหยังค่ะ
เนาะ
เพราะว่าเป็นกับอะไรเป่าลูก
เอาอย่างนั้นเดี๋ยว ได้ได้ ครับ
ก็ข้างหลัง
อืม
เดี๋ยวหามุมเข้าก่อน ฮะ ของของเพจ คานิงหมอลำแล้วก็ไอจีเอ้ยไม่ใช่ TikTok เฟซบุ๊กกับ TikTok
มาแล้วเนาะค่ะโปรโมชั่นพิเศษเลยช่วงนี้เนาะทางร้านเราจัดโปรอ่าส่วนลดให้เริ่มต้นเป็นสามแสนหาสองล้านกีบรถมันจะได้งามๆแบบนี้เลยเฮาจะมีรุ่นมาแนะนำเนาะตัวท็อปเลยจะเป็นยี่ห้อนี้เลย เค ไนน์ แล้วก็ฮาสกิอ่านอกจาก
อะอี สาธุสาธุสาธุขยมลึกได้ประนมนอ บังคมลือเกษาเอ สมมันเกินคุณครูบาอาจารย์บารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์แดนเมียนฤทธิ์ดบตื่นนอ อันเกินเปรียเนียงโสมาสิวิตาเท วนาเทวีหะเอ เดชะบารมีองค์เทวี ศรีชัยวรมันโอนประนมหนอ
มันนันตยาลูก เอาหนาเนี่ยอยากบอกคุณหน้าพ่อคนนี้ละ
นะโมตัสสะนะมามิหังเปรียเนียงโสมาสีวิกาเทวนาคเทวี มาตานังอรหังวันทาสาธุ
บอกนะมันนันตยา นำนางร่ำบอกบอกนะ มันนันตยานางร่ำมันนันตยา ลูกหลานขอขอพื้นที่นะลูกนี่เด้อนี่เด้อจะมาจะมาลูกเพราะว่าเดี๋ยวนางรำจะเข้ามาแล้วค่ะขอพื้นที่นิดนึง
โม เอ่ยอัญเชิญ โมเสวยเฮยนา
เอาขอทางให้นางรำเลยเด้อ ที่ไหนลูก ที่ไหนนะ ใช่ค่ะ มังคละเดี๋ยวดูบอกกันลูกเดี๋ยวลูก ขอขอพื้นที่นิดนึงนะจ๊ะขอก่อนข้างหน้าค่ะแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวได้อีแม่เฮาอีแม่อีแม่แต่ต้นนั่นต้นต้นจากหลังนักข่าวขอนิดนึงค่ะแม่ขาแม่แม่ถอยก่อนอาจารย์ก็เริ่มมาเดินนางรำมาหลายแม่ ค่ะแม่แม่เขาถอยออกข้างนอกก่อนค่ะแม่จ๋าแป๊บนึงแป๊บนึงนะค่อยเข้ามาแม่จะค่อยเข้ามาเด้อ มันรำบ่ได้แม่แม่จ๋านางรำมาหลายหลายมันด้วยนะ อาท่านาเสียสีโอรสออกก่อนเด้อลูกหลานที่น้ำตาลคำแพงเขาสวยลูก ขอก่อนจ้าขอก่อนจ้าขอก่อนเด้อ มารับมาได้แม่ออกไปครับออกก่อนแม่ยัดถอยออกจากข้าวก่อนค่ะ แม่จะบอกก่อนค่ะจะบอกก่อนค่ะ
อันนี้บ่ขึ้นปานใดเท่าไหร่
นางรำพ่อมาหน่อยบ่ลูก เอาตากล้องลูกหลานตากล้องเบิ่งพื้นที่แล้วลูกคุณแม่นักข่าวขาคุณแม่นักข่าวยับให้อาจารย์น้อยนิ้วกันค่ะ คุณแม่ยับพลังให้อาจารย์ก่อน เปิดเลยใช่ไหมลูกเนี่ย
ก็เคยหลงลูก
ตากล้องออกก่อนนะคะตากล้องออกไปคนหนึ่งก่อนนะลูกนะ เอาละเบิ้ง สวยพ่อสวยพ่อสวยมาก แล้วรับกินข่าวสายขาบรอได้เห็นว่ายิ้มได้เลย สวยไม่แอนสีเดียวกับหนูเลยนะลูกเห็นมาเพราะนั้นจะตัดให้หนูใหม่นะนี่ อย่ามาลูกอย่ามาหนาวกันเด้อ
ແຕ່ລະມື້ ທຸກໆຈອກທີ່ຂ້ອຍເສີບແມ່ນເຮັດດ້ວຍຄວາມຫຼົງໄຫຼ ຍ້ອນການຮ່ວມມືຂອງສະຫະພາບເອີຣົບ ຂ້ອຍໄດ້ຮຽນຮູ້ທັກສະໃໝ່ໆ ເຮັດໃຫ້ທຸລະກິດຂອງຂ້ອຍເຕີບໃຫຍ່ຂະຫຍາຍໂຕ.
อย่ามาหลาผู้นี้อย่ามาลูกอย่ามานี่ ผู้นี้อย่ามาเนี่ยอย่ามาจะน้อยลูกมันสีเหยียบกันอย่ามาเออ เอาแม่ มาบอกมาเนาะ แอน อันนี้มันพันนะลูกหาพันประดับยา ของย่าต้องไปสามพันห้า แอนรู้ไหมว่าเขารับไม่หนูกี่ปีแล้วคนนี้รับหนึ่งสี่ห้าปีแล้วเนี่ยคนกลางเนี่ยเห็นป่ะนะ สวยไหมแม่ มันเป็นนะ
ผู้ใดมากกับผมมาผมหมดมาเนาะ แต่ว่าแต่ว่าจำว่าได้ แต่ว่าฝากให้กับมาไงเนี่ย
นกนกนกว่าตัวนี้จักบาทเอานกกงตรงเนี่ยเอานกว่าจักบาทเนี่ยเอา นกกงตรงนี้จักบาทนกว่า แอนนกว่านกนกว่าแสนว่ากันเอาก็เป็นทั้งกัน
เรียนทราบครับ
เด็ดค่ะ ไปไฟที่ลูกนี่ เดี๋ยวลูกหลานด้วยเจ็บแขนไปก่อนลูกยืดแขนไปก่อน เพื่อแรงคุณใช้ไฟไฟเราเยอะมากนะนี่ มาลูกมาเดี๋ยวมาแล้วมาแล้ว อ่าเก็บไว้ยึดตาไว้ นกว่าแสนกัน ถือว่าเป็นแสนสามหมื่นห้าค่ะ ลงแข่งกัน
ป้า
มาตอนทุกปี แล้วก็ใบสีเจ้านี้ไม่มีเวียน แต่ว่าอยู่ในคำนวณเวียนหลายได้ลูกอันนี้บ่เวียนแต่ว่าแอนมีมาใจเพิ่มอันนี้เพิ่มพันคู่ต่างหาก เพราะเขาเจ้าเฮ็ดบ่ได้อันนี้ของเขาเฮ็ดทั้งหมดเขาเจ้าใจเฮาหมดเลย
ไม่เงี้ยอ่อย ที่แรกว่าตัวสิซื้อไว้เลยไม่ให้
มีคนคอมเมนต์ไหม เราดูรู้ไหมว่ามีกี่คนดูตอนนี้ เน็ตไม่ดีนะ
ปีนี้ ไว้ใหญ่
ว่า
แต่ว่าใหญ่สำคัญ
มันก็ว่าเป็นแสน
ไว้
ไป
<laughs>
นี่อย่าลืมตัวเลขทูบแล้วก่อนที่นี่ต้องพันทูบเด้อแล้วติดตรงจริงเด้อ
พอแล้ว
แล้วแม่จะต้องขึ้นเรื่องพ่อเด้อพ่อแอนก็พูดหนูลงนะพ่อกัน นี่หยาสวัสดีจ้า
เน็ต
โอ้ยดีนอบอระบอลำสีลำพรพรส่งบอระบอลำสีลำพรพรส่งองค์เทวันไทยให้ดาวรันแดนว่าทินแทนแม่นยิ่งอำพรสถิตน้องในดอนบ่อนหวังเวินกวงนวลยงยายได้มาเอาอังที่แทนคนดังกลางเก่ากีฟ้าแก้วแก่นฟ้ามหามิ่งพรชัยแก้วแก่นฟ้ามหามิ่งพรชัยพิสุทธิ์ใสส่องสีสู่อันงามนวล สมควรส่วนผู้อยู่ใสประสิทธิชัยมงคลดลดานให้สุขเกษมสำราญปราศจากภัยพานชั่ววันเดือนปี สุขีไม่มีแรงหารอดหวยมั่งไม้โรคาราคี ราบรื่นชื่นช่ำชีวิตขอให้ท่านโชคดีดังเจตนา จงเจริญเถิดเอ๋ยอย่าได้ห่างเลยแก้วแหวนเงินตรา ของในในดาวแดนฟ้า ล้วนมีสิริมังคลาให้น้องนำมาปกเกล้ากระหม่อมเอ้ยจงนำมาปกเกล้า กระหม่อม โอ้ยดีนอ ดีนอแถมพรน้องผู้เดียวดอมต้อมไตแถมพรน้องผู้เดียวดอมต้อมไต มาโนไม่มากมายสิ่งลำให้มาคำลำแงงดวงหุ่งแจ้งจังแสงที่ว่ากอดองค์อมรหักษาชั่วชีวาเจ้าตราบถึงเท่าที่ระการงามยิ่งตราบถึงเท่าที่ระการนางยิ่งสาธุเด้อสัพพมง
คนมิ่งให้แลสิ่งลำหาถ้วยเรียบฟ้าขอบฟ้ามาบังแพ้ภายโพดคนนั่งสถิตยังสุคนเดิน ให้เจริญ เจริญเด้อ เจริญเด้อ
เอาตบมือนะจ้า เอามาหาพี่แอนก่อนนี่ ครับ หนูนาพี่ไหนลูกหนูนาไปเลยลูก เอาพี่นี่บ่ลูกเอาพี่นี่บ่ เอาพี่นี่บ่ไปไงเอาพี่นี่บ่ ไปสมทบน้องไปลูกไปสมทบเอาสมทบอีกค่ะสมทบหน่อย สมทบจังหน่อยนะครับสมทบอีกค่ะสมทบค่ะ ถ่ายรูปค่ะถ่ายรูปนะจ้า หนูนาพี่อะไรลูก ยอยศ ยอยศพระรอนี่บ่ลูก ยอยศอันไหนยอยศยังไง ดูสิดูสิ มันนี่คนใส่อินเทอร์เน็ตหลายแห้ง ปกติ Wi-Fi ไม่มีใครรู้นะแต่คนนั้นจะรู้เยอะเพราะคนรู้เยอะมาหมดเลย ตายคือพวกคุณละลูกมันก็จะควรจะกองกันเนี่ย เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ยอยศอยู่ของสังคมเนาะ อุ้ยง่ายกว่านี่ แค่นี้จะก็ง่ายกว่าค่ะ เดี๋ยวทานก่อนเอาทุกคนให้พี่แอนก่อนไปให้พี่แอนหาพี่แอนนะคะหาพี่แอนนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอาเงินจะต้องหาเดี๋ยวน้องเงินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เคยคิดว่าผมไม่ได้หาว่าคิดว่า